Historia que tú hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว เอาละสิครับ มหากาพย์ยิ่งใหญ่ คีเลียน เอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดกลับมาอีกครั้งแล้ว ล่าสุดครับ สื่อ tier ใหญ่ tier หนึ่งรายงานตรงกันเยอะเลยครับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยได้มีการส่งจดหมายครับ เพื่อแจ้งกับสโมสรต้นสังกัดหรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมนว่าตัวเขานั้นขอไม่ใช้ออปชั่นสัญญาที่บวกเพิ่มอีกหนึ่งปีกับทีมนั่นเอง ซึ่งสัญญาของเอ็มบัปเป้นะครับที่ต่อไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นสัญญาสองปีบวกหนึ่งปีนะครับและในการที่เขาแจ้งกับปารีสไปว่าจะไม่ใช้บวกหนึ่งปีนั้นครับทำให้เขานั้นจะหมดสัญญากับทาง เป เอส เช ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปีหน้านั่นเองครับซึ่งทำให้ เป เอส เช เนี่ยมีทางเลือกในการที่จะปล่อยเอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์นี้ถ้ายังอยากได้ค่าตัวหรือจะปล่อยฟรีในซัมเมอร์หน้านั่นเองและจดหมายนั่นครับทำให้ทางปารีสเนี่ยไม่พอใจเอ็มบัปเป้เป็นอย่างมากครับโดยทางปารีสเนี่ยก็ออกมายืนยันครับว่าจะไม่มีทางปล่อยเอ็มบัปเป้ไปแบบฟรีๆซึ่งนั่นหมายความว่าเอ็มบัปเป้ครับจะต้องถูกขายในตลาดซัมเมอร์นี้เพราะว่าทางปารีสเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกเอือมระอาครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาในเคสของเอ็มบัปเป้นั่นเองโดยที่หลายๆสื่อนะครับก็ออกมารายงานตรงกันอีกครับว่าสโมสรนะฮะที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในการคว้าตัวเอ็มบัปเป้นั่นก็คือเรอัลมาดริดครับเพราะหนึ่งเรอัลมาดริดคือความฝันของเจ้าตัวที่เขาอยากจะมาร่วมเล่นด้วย สอง ทางเรอัลมาดริดเองก็ยังมีการติดต่อกับเอ็มบัปเป้ในเรื่องความเป็นไปได้ของการย้ายมาที่นี่อยู่เรื่อยๆครับและสามเรอัลมาดริดครับเป็นเพียงทีมเดียวที่จะสามารถทุ่มเงินมหาศาลในการคว้าตัวเอ็มบัปเป้รวมไปถึงจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเอ็มบัปเป้ด้วยครับซึ่งทางปารีสเองนะครับมีจุดยืนที่ชัดเจนมากและก็พูดอย่างหนักแน่นว่าเอ็มบัปเป้ตัดสินใจนะว่าจะใช้ออปชั่นต่อสัญญาถึง สองพันยี่สิบห้า หรือจะขายในซัมเมอร์นี้มีทางเลือกให้เอ็มบัปเป้แค่นี้ครับและจากความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับสื่อก็เลยโยงเรื่องครับมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเคสของแฮร์รี่เคนว่าทางทั้งที่อันเชลอตติเนี่ยก็ออกมาพูดกับสื่อเลยนะครับว่าเราขาดศูนย์หน้าไปเบนเซม่าได้ออกจากทีมไปแล้วต้องการแฮร์รี่เคนเพื่อมาช่วยแดนหน้าให้มีประสิทธิภาพครับแต่สำหรับท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยก็ดูจะไม่รีบร้อนอะไรเลยกับเคสแฮร์รี่เคนทั้งๆที่เราเสียหน้าไปเยอะมากและก็ดูสบายๆกับเคสนี้เพราะเหมือนรออะไรอยู่บางอย่างนั่นอาจจะแสดงให้เห็นครับว่าจริงๆเหมือนท่านประธานครับเขาจะรู้อะไรอยู่แล้วเกี่ยวกับเคสเอ็มบัปเป้ว่ายังไงเนี่ยไม่ซัมเมอร์หน้าก็ซัมเมอร์นี้แหละในการที่จะคว้าตัวของเอ็มบัปเป้มาได้เหมือนกับว่า ท่านเนี่ยได้ติดต่อเอ็มบัปเป้อยู่แล้วมาหลายสัปดาห์นั่นเอง ซึ่งก็ยังมีบางสื่อนะครับออกมารายงานว่านี่แหละคือสิ่งที่มาดริดรอคอยนั่นก็คือการจัดการด้วยตัวเองก้าวแรกของเอ็มบัปเป้ครับเพื่อให้สโมสรเรอัลมาดริดเห็นว่าเขาเริ่มแล้วในการจะย้ายออกจากเปแอสเชโดยที่ก้าวแรกนั่นก็คือจดหมายที่ส่งให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมนนั่นแหละครับเพื่อแสดงให้มาดริดเห็นว่าตัวเขายังอยากมาที่เรอัลมาดริดนั่นเองครับตอนนี้นะครับข่าวเอ็มบัปเป้ก็เลยกลายเป็น Talk of the Town นะครับคือเป็นเรื่องที่คนเอามาพูดถึงกันเยอะมากนะครับ
โดยสื่อก็คาดการณ์ค่าตัวของเอ็มบัปเป้นะครับจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านยูโรเลยทีเดียว
เต็งหนึ่งครับก็ยังเป็นเรอัลมาดริดแน่ๆและด้วยตำแหน่งแดนหน้าที่ยังขาดหายไปอีกเยอะครับยังไม่ได้เติมมาสักเท่าไหร่ครับดูมีความเป็นไปได้จริงๆสำหรับการที่จะย้ายมาเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้เลยแล้วเพื่อนๆล่ะครับอยากให้เอ็มบัปเป้มาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้กันเลยหรือเปล่าฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยเด้อสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ